วันแรกของเดือนตุลาคมไต้หวันไม่พบผู้ป่วยใหม่ในประเทศแต่พบผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ 11 รายและมีผู้เสียชีวิต 1 รายเดือนตุลาคมนี้ไต้หวันมีมาตรการใหม่หลายอย่างรวมถึงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด4ยี่ห้อในส่วนของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 6.32 ล้านโดสจะแบ่งฉีดเป็น 2 รอบ รอบแรกเริ่มฉีดวันที่ 1 ตุลาคมโดยจะฉีดให้แก่ผู้สูงอายุมากกว่า 65 ปีทารกก่อนวัยเรียนนักเรียนชั้นประถมถึงชั้นมัธยมตอนปลายรวมถึงผู้ป่วยที่มีโรคความเสี่ยงสูงและสตรีมีครรภ์ไทเปและนิวไทเปเริ่มคลายล็อกสนามเด็กเล่นแต่ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคลงทะเบียนยืนยันตัวตนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและรักษาระยะห่างนอกจากนี้คูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ 5 เท่าจะเริ่มเปิดให้ใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมโดยประชาชนสามารถใช้คูปองผ่านช่องทางต่างๆสามารถจองและขอรับคูปองแบบกระดาษได้ที่ร้านสะดวกซื้อเว็บไซต์คูปอง 5 เท่าและเว็บไซต์ที่ทำการไปรษณีย์ส่วนการชำระเงินผ่านดิจิตอลเช่น Easy Wallet Line Pay Money เริ่มเปิดให้โอนเงินข้ามค่ายได้ตั้งแต่วันนี้นอกจากนี้เดือนตุลาคมนี้ทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไต้หวันผลักดันมาตรการกล้องตรวจจับบันทึกภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มีเสียงดังเกินมาตรฐานโดยอัตโนมัติผู้ฝ่าฝืนจะถูกใบสั่งตั้งแต่ 1,800 ถึง 3,600 เหรียญและเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนรถยนต์ที่บรรทุกของจะถูกปรับหนักขึ้นโทษปรับตั้งแต่ 9,000 ถึง 18,000 เหรียญไต้หวันที่โรงพยาบาลในไต้หวันมาพบบริษัทจัดหางานผิดกฎหมายเดินแจกนามบัตรคุณใช่ที่นครเกาสงเมื่อ 3 ปีก่อนคุณย่าของเธอเข้าโรงพยาบาลเธอจึงได้ว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติชาวเวียดนามรายหนึ่งจากนามบัตรที่หยิบมาจากเคาน์เตอร์ในโรงพยาบาลซึ่งบนนามบัตรระบุว่าเป็นแรงงานที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อมาถูกตรวจพบว่าเป็นแรงงานหลบหนีคุณใช่ถูกปรับ 100,000 เหรียญไต้หวันแต่เธอชี้ว่าตนเป็นผู้เคราะห์ร้ายเนื่องจากเธอไม่ได้มีเจตนาว่าจ้างแรงงานผิดกฎหมาย
我是觉得我是被中介欺骗，但是却还要受到劳工局的10万块的裁罚，我觉得我内心很不平衡。
คุณชัยกล่าวว่าณสถานการณ์ในตอนนั้นทุกอย่างเร่งด่วนจึงไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลผู้อนุบาลแต่เนื่องจากไว้ใจบริษัทจัดหางานและได้จ่ายค่าจ้าง 2,200 เหรียญต่อวันซึ่งไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำแต่กลับถูกตัดสินว่าว่าจ้างแรงงานผิดกฎหมายเธอรู้สึกไม่เป็นธรรมจึงขอเรียกร้องให้ภาครัฐจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจัง
在评估那个外籍移工的部分的时候，其实首先可能要先看一下说他的居留证，骗当事人说啊，我可能是外配，那外籍配偶其实也有一个合法的居留证。
กองแรงงานระบุว่าว่าจ้างแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายมีโทษปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 500,000 เหรียญไต้หวันแต่เมื่อพิจารณาว่าคุณชัยไม่ได้มีเจตนาจึงลดค่าปรับจาก 150,000 เหรียญเหลือ 100,000 เหรียญไต้หวันทั้งนี้ขอเตือนว่าหากจะว่าจ้างแรงงานข้ามชาติต้องตรวจสอบอายุของบัตรถิ่นที่อยู่ก่อนส่วนเอเย่นที่กระทำผิดเพื่อหวังผลกำไรมีโทษจำคุกอย่างน้อย 3 ปี ตามสถิติกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันณเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 30 กันยายน อนุมัตินักศึกษาระดับปริญญาแล้ว 7,720 คน เดินทางเข้าไต้หวันแล้ว 3,888 คน สำหรับการย้ายเข้าหอพักหลังกักตัว 14 วัน และสังเกตอาการตนเอง 7 วัน แต่ละมหาวิทยาลัยมีมาตรการแตกต่างกัน มหาวิทยาลัยซือต้าเข้าหอพักได้ทันทีหลังกักตัว ส่วนมหาวิทยาลัยไถต้าและเฉินต้าต้องตรวจ PCR ก่อน 3 วัน เฉินต้ารับผิดชอบค่าตรวจ ส่วนไถต้ามีส่วนลดพิเศษกลุ่มสิทธินักศึกษาต่างชาติชี้ว่าไถต้ากำหนดให้นักศึกษาต่างชาติต้องตรวจโควิดหลังกักตัวและให้จ่ายค่าตรวจ PCR เอง และห้ามนักศึกษากักตัวสังเกตอาการ 7 วันในหอพักเดี่ยวของมหาวิทยาลัย เชื่อว่านี่เป็นการเลือกปฏิบัติ
不要求其他住宿生做相应的筛检和 PCR，而是只要求这些自境外入境并且已经完成了完整检疫程序的学生。
มหาวิทยาลัยไถต้าเน้นย้ำอีกครั้งว่าระเบียบการเข้าพักหอพักมุ่งเน้นไปยังผู้ที่มีประวัติเดินทางในต่างประเทศ ซึ่งบังคับใช้กับนักศึกษาไต้หวันเช่นกัน ส่วนกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันให้ความเห็นว่าเคารพมาตรการป้องกันโรคที่เข้มงวดของแต่ละมหาวิทยาลัย ที่ตำบลเยี่ยนหลี่เมืองเหมียวลี่ได้สร้างสรรค์ศิลปะลายใหม่บนทุ่งนา ครั้งนี้เป็นภาพเทพเจ้าซันกวนต้าตี้ซึ่งเป็น3เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และมีรูปนกนางแอ่นถือเข็มฉีดยาต่อสู้กับโรคระบาดอยู่ด้านข้างด้วย ภาพนี้เป็นงานศิลปะบนทุ่งนาชิ้นใหม่ของสมาคมเกษตรย่วนหลี่ที่ได้ใช้ต้นข้าวจาก5สีสายพันธุ์มาสร้างสรรค์เป็นภาพ3เทพเจ้าซันกวนต้าตี้และภาพไต้หวันสู้ๆ โดยมีความหวังว่าโรคระบาดจะจบลงเพื่อให้ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติสุขได้โดยเร็ว ภาพศิลปะบนทุ่งนาดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย สมาคมเกษตรย่วนหลี่ระบุว่าศิลปะทุ่งนาเริ่มเพาะพันธุ์ต้นกล้าเมื่อเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่สวยงามที่สุด คาดว่าจะสามารถชมได้จนถึงเดือนพฤศจิกายน และเพื่อป้องกันโรค หอชมทุ่งนาจึงจำกัดให้เข้าได้ครั้งละไม่เกิน 10 คน ขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค